อุ้ยอุ้ยเหมือนจะมีเหมือนจะมี อุ้ยจ้าโดนโดนถ้าดักลอบแล้ว ลอบขึ้นโปโปแบบเนี้ย สันนิษฐานได้เลยว่ามีลุ้นแน่นอน อู้นี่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 ทุกคน ว้า โอ้โหหลายตัวครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ น้าๆ FC ช่องวิถีพื้นบ้านเดลิเวอรี่นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะ มาครับ ได้กำหนดการกู้ลอบอ่างเก็บน้ำของเราอีกแล้ว คลิปนี้ตามไปลุ้นกันครับ โดนไม่โดน คลิปก่อน โดนขโมยกู้ไปหลายลูกครับอ่ะ เดี๋ยวไปเริ่มดูกันเลยครับผม มาดูกันที่ลูกแรกครับ โดนหรือเปล่า น้ำลดลงไปหน่อยหนึ่งด้วยครับ ตอนดักเนี่ย น้ำปิ่มๆรอบ อุ้ยอุ้ยเหมือนจะมีเหมือนจะมี อุ้ยจ้าโดนโดนโดน โดนครับ นี่ อุ้ย โดนตัวหนึ่งปลาช่อนทุกคน นี่ ใส่ข้อมือครับ เห็นไหม เอาบวกหนึ่งตัวแล้วทุกคน ต่อไปลูกนี้ครับ เห็นน้ำไหวๆอยู่ตอนแรก ปลาหรือเปล่า โดนไหมฮะ อุ้ย อุ้ย มีตุกๆอยู่ นี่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  อู้นี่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 ทุกคน ว้า โอ้โห หลายตัวครับ ดูเว้ย อุ้ย โดนนี่ โดนปลาดุกหลายตัวเลยทุกคน แม่ เออ คลิปก่อนได้ไปตัวนะปลาดุก นี่ ลูกนี้หมานซะแล้วครับ ปลาดุก3ตัวสวยๆ ลูกนี้ดักอยู่ข้างหินครับ โดนหรือเปล่า หักแล้วด้วยนะลูกนี้นะ ลอบหักๆครับนี่ ไม้ผุหมดแล้ว เห็นไหม อุ้ย โดน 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 นี่ อุ้ย โดนปลาบู่ตัวหนึ่งครับ ไซส์สวยเลย มาดูที่ลูกนี้ครับ ลูกนี้มีลุ้นครับผม ดักอยู่ข้างหินนี่ มีลุ้นเพราะอะไร ทุกคนดูตรงนี้ครับ ตรงที่ขวดน้ำลอยน่ะ เนี่ย มันเป็นโปโปเนี่ย มันสันนิษฐานได้ว่าเกิดจากปลาเข้าลอบมาแล้ว กระแทกเพื่อจะออกครับเนี่ย ตรงนี้มันเป็นโปโปเนี่ย ถ้าดักลอบแล้ว ลอบขึ้นโปโปแบบเนี้ย สันนิษฐานได้เลยว่ามีลุ้นแน่นอน อ่ะ โดนหรือเปล่า โม้ซะเยอะครับ จะเป็นอย่างที่คิดหรือเปล่า ไม่ได้อะ ไม่มีกระดิก โอ้ย มี นี่ไง ว่าแล้ว นี่ครับ อุ้ย นู่น นี่ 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 ว่าแล้วครับ มันจะโดนนี่ ปลาช่อน อื้อหือ ปลาช่อนไซส์สวยเลยครับ เห็นไหม ปลาช่อนตวงกับปลาบู่ตวงครับผม นี่ครับปลาบู่ ไซส์อย่างนี้ก็เอาได้แล้วครับ แต่ปลาช่อนเนี่ยไซส์สวยหน่อย ดูนะ นี่ โอ้ย จับไม่อยู่ครับ เนี่ย ก็มาสรุปปลากันนะครับทุกคน คลิปนี้กู้ลอบครบแล้วนะครับ ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ ของเรามีหก เขาให้มาสองก็เป็นแปดเนาะ แล้วก็เข้ามาสี่ลูกนะครับ อีที่เหลือเนี่ย ได้ตัวเล็กครับ ช่างอเดชปล่อยออกไปหมดแล้วเนาะ ก็ได้ปลาทั้งหมดเท่านี้นะครับ คลิปนี้ ปลาช่อนก็ไซส์ใหญ่ๆก็แบบนี้ครับ แล้วก็มีปลาบู่สวยๆสองตัว ได้ปลาช่อนสอง ปลาบู่สอง แล้วก็นี่ครับทีเด็ดปลาดุกตัวที่สวยเลยสามตัวครับผม เดี๋ยวช่างเดชจะแบ่งปลาชุดนี้เนาะ เอาไปทำเมนูอะไร เดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม ก่อเตาตั้งกระทะใส่เครื่องแกงใช่ไหมยาย
จ้ะ
วันนี้จะทำเมนูอะไรครับ
แกงปลาดุกนากินขนมจีนจ้ะ
แกงเผ็ดปลาดุกนากินกับขนมจีนใช่ไหม
จ้ะ
เริ่มจากผัดเครื่องแกงครับ <coughs> โอ้ย ความอร่อยมาแล้วยาย
ตี
<laughs> นี่ ผัดเครื่องแกงให้หอมนะยายเนาะ
จ้า
จากนั้นก็ใส่เนื้อปลาดุกลงไปผัดครับ ผัดเนื้อปลาให้สะดุ้งสะดุ้งไฟนะยาย
จ้า
จากนั้นใส่อะไรครับ
ใส่น้ำจ้า
อ่ะเราแกงเผ็ดแกงน้ำกินกับขนมจีนครับ นี่ แบบนี้แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ให้น้ำเดือดนะยาย
จ้า
ดูครับเนื้อปลาดุกนานี่มันจะออกสีออกส้มๆนะยายเนาะ
จ้า
แม่ได้แบบนี้แล้วก็ปรุงรสกันใช่ไหม
จ้า
เอาเลยครับ หอมเครื่องแกงน่ากินไปแล้วทุกคน อ่ะ ยายใส่เครื่องปรุงอันแรกคือ
ชูรสจ้ะ
ผงชูรสนะครับ ตามด้วย
ผงปรุงรสจ้ะ
ผงปรุงรสมี2ผงเนาะ
จ้ะ
<laughs> ชูรสกับผงปรุงรสใช่ไหม
จ้ะ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยอะไรครับ
น้ำปลาจ้ะ
น้ำปลา เครื่องปรุงมี3อย่างนะยาย
จ้ะ
นี่ ชิมรสได้ที่แล้วใช่ไหมยาย
จ้ะ
สุดท้ายใส่อะไรครับ
ใส่ยีราจ้ะ
ใบยี่หร่ารสร้อนแรงนะครับ เพิ่มความเผ็ดร้อนเข้าไป ใส่แล้วมันจะหอมมากนะใบยี่หร่ายาย
จ้ะ
ดูยาย สุดๆเลยทุกคน หอมฟุ้งเลยครับ ใส่ใบยี่หร่าเนี่ยแล้วมันจะหอมมากนะยายเนาะ
จ้ะ
แกงแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมยาย
เสร็จแล้วจ้ะ
แกงเผ็ดปลาดุกนาใบยี่หร่าครับผม ขนมจีน แกงปลาดุกแล้วก็ไข่ต้มยางมะตูมนะยาย
จ้ะ
มายายเอาเลยครับ น้ำแกงราดเข้าไปตรงขนมจีนกับไข่ยางมะตูมนะยายแหม นี่ เดี๋ยวคุณยายจะชิมให้ชมนะครับ นี่ แกงปลาดุกนี่ต้องกับขนมจีนนะยาย เอา มาทุกคนกินขนมจีนด้วยกันครับ ช่างอเดชก็จัดครับ นี่ ช่างอเดชจะมีพริก เขาเรียกพริกหน้าไฟมาด้วย พริกจี่อะครับ โอ้ยหอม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 นี่ครับผมใช้เวลารวมคำอยู่พักใหญ่นะ มันต้องคำแบบเต็มๆแบบนี้ครับ คำใหญ่ๆมา สุดๆครับ อร่อย พริกจี กับไข่ต้มเนี่ยเข้ากันสุดๆครับ ใครยังไม่ได้กินข้าวมาทุกคนมานะ ก็เดี๋ยว ขออนุญาตกินขนมจีนกับยายนะครับ ใครชอบคลิปที่เราหาปลามาทำเมนูบ้านๆแบบนี้เนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะยาย
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
บ๊ายบาย